11.1 กลับไปสงเคราะห์โยมแม่ อา และพี่ชาย ตัวเราคิดถึงโยมแม่จึงได้กลับไปบ้านเพื่อสงเคราะห์ก็สมประสงค์ คือได้แนะนำให้ท่านนุ่งขาวรักษาศีลแปด ครั้งนี้โยมป้าอาผู้ชายและพี่ชายก็เกิดศรัทธา ได้พากันนุ่งขาวรักษาศีลแปดด้วย โดยเฉพาะพี่ชายซึ่งได้มีครอบครัวแล้ว มีบุตรคนหนึ่งอายุไม่กี่เดือนก็ได้ออกบวชด้วย เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้สมาคมกับหมู่เพื่อนและอบรมกับครูบาอาจารย์หลายองค์ด้วย จึงให้ออกจากบ้านเดินทางตามครูบาอาจารย์ไป ส่วนเรากับพี่ชายและอาผู้ชายได้ตามไปทีหลัง ได้ตามไปทันกันที่บ้านปราโหร อำเภอพรรณานิคม ซึ่งท่านพระอาจารย์สิงห์จำพรรษาอยู่ณที่นั้น แล้วท่านได้พาพวกเราไปตั้งสำนักที่บ้านอากาศอำนวย อยู่ไม่นานท่านพระอาจารย์มั่นได้ตามไปถึง แล้วท่านให้เราตามท่านไปตั้งสำนักที่บ้านสามผง การอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ดีมาก มีสติระวังตัวอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งสามเณรผู้ที่ปฏิบัติท่านไม่อยู่ เราจึงได้ไปนอนที่ระเบียงกุฏิของท่านพระอาจารย์แทนสามเณร ปกติท่านพระอาจารย์มักตื่นนอนทำความเพียรเวลาตี 3ทุกคืน เวลาท่านตื่นหยิบไม้ขีดไฟกรอกแกรก เราต้องลุกก่อนท่านทุกที เพื่อเข้าไปถวายการปฏิบัติท่าน เราไปนอนอยู่หลายคืนจนท่านแปลกใจถามเราว่า ท่านเทศไม่นอนหรือ เราตอบท่านว่านอนอยู่ครับ ในที่นั้นโรคของเราไม่ถูกกับอากาศ ฉันได้แต่ไม่มีกำลังปวดเมื่อยระบมไปหมดทั้งตัวตลอดเวลา แต่ความเพียรของเราไม่ท้อถอย ฉันแล้วเข้าป่าหาที่วิเวกทำความสงบอยู่คนเดียวตลอดกลางวันกลางคืน เดินจงกรมแล้วขึ้นฟังเทศน์ตั้งแต่2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่ม ถ้าวันไหนมีพระมากท่านก็เทศน์จนถึง6 ทุ่มหรือตี 2จึงเลิก ท่านอุตส่าห์เทศน์อบรมอยู่อย่างนี้เป็นนิจ บรรดาลูกศิษย์ก็มีกำลังใจกล้าหาญทำความเพียรอยู่เช่นเดียวกัน หลังจากท่านพระอาจารย์มั่นไปแล้ว ท่านพระอาจารย์เสาไปอยู่แทน3 พรรษา ได้ข่าวว่าพระไปมรณภาพที่นั่นหลายองค์ พระอาจารย์ภูมิก็ไปตายคืนณที่นั้นเหมือนกัน